สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกทุกท่านเลยนะคะ ชาวราศีตุลเป็นยังไงกันบ้าง คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีตุล อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ มาดูพลังงานชาวราศีตุลนะ เอ๊ะ <laughs> ไพ่จะกลับ ไพ่กลับหัวกลับหางนิดนึงนะคะทุกคน ชาวราศีตุลอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ข่าวดีอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ชาวราศีตุล ใบแรกเลย Judgment ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่ ที่คุณจะได้ได้รับข่าวการปลดปล่อยอะไรบางอย่างนะคะ ได้รับรู้ความจริงบางอย่างเกิดขึ้น เอ่อ ได้ตัดสินใจ หรือไปได้ยินอะไรบางอย่างมาก็ตาม มันเป็นเรื่องราวของความจริงที่กำลังจะปรากฏนะ ผลลัพธ์ของการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นคำตอบผู้คน สถานการณ์ การตัดสินใจ อารมณ์ความรู้สึกบางอย่าง ที่จะต้อง release กับอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะ มัน มันเหมือนรอเวลา timing อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วย แล้วก็ถึงเวลา timing อะไรบางอย่างด้วย สิ่งที่คุณกำลังเจอ ชาวราศีตุลอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว The Sun ว้าว สวยงามที่สุด บอกแล้วว่าคุณจะได้ คุณกำลังได้รับเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ ชีวิตใหม่ ความสุขสนาน ความรื่นเริง ความร่าเริง ความสดใส ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าคุณปลดปล่อย เหมือนคุณกำลังได้ปลดปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยความอิสรภาพในตัวเอง ปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง หรือคุณกำลังได้รับข่าวดีที่คุณรอคอย ได้รับ ได้รับคำตอบสักทีนึง ได้รับข่าวดีสักทีนึง รู้สึกมันโล่งใจ มันรู้สึกมันมีพลังใจ รู้สึกมันสบายใจเหลือเกิน คุณมีความสุขมาก ชาวราศีตุล คุณกำลังมีความสุข คุณกำลังมีชีวิตใหม่ คุณกำลังมีทั้งงาน มีทั้งเงิน มีทั้งอิสรภาพ มีทั้งความท้าทาย มีสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณ งาน โอกาสใหม่ เงินทอง ความรัก ความสุข ความ ความสนุกสนาน ที่มันไม่มืดมนแล้ว มันสดใสแล้ว มันมีความสุขแล้ว เพราะว่า เพราะว่าคุณรู้ คุณรู้ว่าคุณ มันถึงเวลาแล้วที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องทิ้งอะไรเก่าๆเดิมๆ หรือว่าคุณกำลังได้ยินคำตอบสิ่งนั้น คุณรู้สึกโล่งใจ ถึงเวลาฉันแล้ว กรี๊ดกรี๊ดนะคะ รับสิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวัง The Sun เก้าถ้วย ความสุขมากๆเลย แล้วก็ความสุข ความสุขที่คุณตามหา ได้เจอเนื้อคู่ ได้พบเจอพบรัก ได้เจอเรื่องราวไม่คาดฝันนะคะ ถ้ามีคู่แล้วมีความรักแล้วก็จะเกิดเรื่องของการเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้น คอมมิตเมนต์กันเกิดขึ้น หรือโสดก็จะได้พบเจอคู่ที่ เป็นเหมือนดั่งใจ กำหนดไว้ หรือเป็นคู่ที่เป็นเจ้าคนนายคน เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นผู้นำคนที่ประสบความสำเร็จได้เนื้อคู่ที่เกินความคาดหมายคาดหมาย เกินความฝันเหลือเกิน ต่างชาติเอ่ย หรือว่าคนที่แบบสมบูรณ์แบบเข้ามาในชีวิต คือมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอ หรือถ้าตอนนี้คุณโสดมากๆ แสดงว่าคุณแฮปปี้มีความสุขในตัวเองมากๆ มีมีงานมีเงินมีความอุดมสมบูรณ์อยากเดินทางอยากท่องเที่ยวอยากไปไหนก็ได้ และหรือคุณพร้อมแล้วเหมือนกันที่คุณจะได้เริ่มเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆ ยิ่งโสดยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยนะ เงินทองไหลมาเทมา เติมความอุดมสมบูรณ์ความสุขให้ให้ตัวเอง ชาวราศีตุลสวยงามมากๆเลย ทีนี้เชื่อใน intuition ของคุณที่คุณรู้สึกสัมผัส อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะ ความมุ่งหวังและตั้งใจของคุณจะนำพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จ Ace of Wands เซอร์ไพรส์ที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อยู่ๆ อยู่ๆ โอกาสอะไรบางอย่างก็เข้ามา อยู่ๆ คนรักก็เข้ามา อยู่ๆ ช่วงนี้ก็เป็นจังหวะดีที่คุณจะได้ทำเงินทำงานได้ขยับขยายธุรกิจต่อเติบโต แบบพุ่งทะยานเลยทีเดียว เชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อใน process ของชีวิต เชื่อใน process ของความรักด้วยนะคะ The Hermit เกิดขึ้น ใจเย็นๆ บางอย่างภายในใจของคุณกำลังบอกให้คุณได้เรียนรู้กับตัวเอง เรียนรู้ประสบการณ์ของคุณที่ที่ที่ผ่านมา ได้จดจำเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ ที่นำกลับมาให้มันเป็นสิ่งที่พัฒนาต่อยอดไปสู่ความสำเร็จของคุณในระดับต่อไป มันอาจจะมีจุดบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่านิ่งและสงบเงียบกับตัวเอง แล้วอาจคุณอาจจะได้คิดอะไรได้ คุณอาจจะได้ ได้นำความคิดหรือว่าการเรียนรู้คุยกับตัวเองในตอนนั้นเวลานั้นนำไปสู่ เส้นทางใหม่ของชีวิต activity ใหม่ๆในชีวิต การตามหาอะไรบางอย่างที่ที่รอคอยมานานแสนนานแต่คุณลืมไปอะไรแบบนี้นะคะ เชื่อในสิ่งที่คุณได้สัมผัส เชื่อในตัวตนของคุณ ความสามารถของคุณที่คุณมี โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา แล้วก็เอกลักษณ์ในตัวตนของคุณ ทั้งพรสวรรค์ พรแสวง ทั้งความสามารถ จะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จแบบตื่นเต้น ประสบความสำเร็จแบบไม่รู้ลืมเลยจริงๆ ว้าว <laughs> แบบคืออัศวินไม้เท้ามันเป็นพลังเหมือนการแบบ เหมือนเรากำลัง สมมติเป็นอะไรที่ครั้งแรกบางอย่างมันตื่นเต้นมากๆ คุณอาจจะได้เดินทางไกลครั้งแรก เดินทางต่างประเทศครั้งแรก ได้ทำธุรกิจเป็นของตัวเองครั้งแรก หรือกำลังที่แบบเจอคนรัก เจอคู่รักที่เป็นรักครั้งแรก รักแรกพบรักครั้งสุดท้าย หรือว่าการแต่งงานหรืออะไรบางอย่างที่มา กระตุ้นคุณให้คุณรู้สึกมีพลังใจกำลังใจ เพราะความสำเร็จอยู่ที่คุณตอนนี้ อัศวินไม้เท้า ยิ้มร่าเริงให้กับตัวเอง มีความสุขสนุกสนานให้กับตัวเอง เหมือนกับว่าบางอย่างที่คุณรอคือความมั่นคง ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น ต่อยอดไปสู่ความมั่งคั่ง เพราะคุณอยู่ในอยู่ในหนทางระหว่างความสำเร็จอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อยู่ในไฟ อยู่ในพลัง อยู่ในบ้านของตัวคุณเอง คุณเป็นบ้านของตัวตนของคุณ คุณมีจิตวิญญาณที่ มี passion มีพลังงานดีๆ ที่กำลังส่งให้คุณได้เข้าใจความเป็นตัวตนของคุณมากขึ้น ความสุขความสำเร็จ ที่จะเข้ามาหาคุณ สวยงามมากๆ นี่ไงคะ สิ่งที่พูดไปเมื่อสักครู่ความมั่งคั่ง เพราะคุณรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ อย่างที่บอกว่า คือตอนนี้สิ่งที่คุณมีคือความมั่นคงแล้ว คุณกำลังก้าวไปสู่ความมั่งคั่ง คุณจะเซอร์ไพรส์อะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่คาดคิดจะเจอ อย่างที่บอกเจอคู่ ก็เจอคู่ต่างชาติ หรือว่าเจอคู่ที่มั่งคั่งร่ำรวย หรือว่าเจอคู่ที่เป็นระดับ ผู้บังคับบัญชาเจ้าคนนายคนนะคะ เจอคู่ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอคนที่ประสบความสำเร็จแบบนี้ หรือว่าได้เจอคู่ที่แบบเป็นคู่ชีวิตกันจริงๆ ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอคนแบบนี้ คนดีแบบนี้ สุภาพบุรุษ สุภาพสตรีแบบนี้ แบบนั้นเลย สิ่งที่คุณถามหา ยิ่งโสดยิ่งรวยยิ่งมั่งคั่งร่ำรวย เพราะคุณรู้ว่าคุณกำลังปลดปล่อยอะไรเก่าๆเดิมๆ คุณกำลังฟื้นฟูการงานการเงิน ฟื้นฟูสุขภาพ ฟื้นฟูความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าอัศวินอัศวินไม้เท้าคือความสำเร็จที่กำลังได้มากอบโกยได้มา ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ที่เป็นไปในเรื่องของ ชีวิตคู่ ความรัก การงาน การเงินสุขภาพ connection เพื่อนสังคม หน้าที่การงาน การเฉลิมฉลองความสุข คำว่าครอบครัว คำว่าความสัมพันธ์ที่เป็นกัลยาณมิตรจริงๆ การได้ต่อยอดไปสู่ธุรกิจการงานนะคะ มี มีขยายกิจการสาขาธุรกิจ กลายเป็นแบบคุณได้อาจจะได้ออกเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้บ่อยๆนะคะ ได้พบผู้คนพบปะ ได้มี connection ที่จะต่อยอดไปเรื่องของการเงินการงาน ได้ขยับขยายธุรกิจไปสู่ ไปสู่หลายทางมากเลย สู่ต่างประเทศ สู่ ภูมิภาคอื่นๆ อะไรแบบนี้นะคะ มันมันสื่อในเรื่องของแบบนั้นที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว สวยงามมากๆ การเฉลิมฉลองความสุข เงินก้อน ทรัพย์สิน อสังหา บ้าน รถ ปลดหนี้ ปลดสิน เงินที่จะเข้ามาหาคุณ แต่เป็นเงินที่ได้มาจาก การสร้าง การลงทุน การเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่ถ้าจะเป็นอะไรที่แบบ เซอร์ไพรส์หรือว่าฟลุกมากๆ ก็อาจจะเป็นถูกรางวัลนะคะ แต่ว่าถูกรางวัลก็หนึ่งในล้านนะคะทุกคน หรือว่าได้เงินจากมรดกอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆ Ten of Pentacles คือการได้ ได้ได้ความจริงที่จับต้องได้จริงๆ เงินที่จากการสร้างจากการลงทุนจากการเติบโตนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆเลย The Lovers พลังงานความรัก รักแรกพบของใครบางคน Soul Connection Twin Flame กำลังเข้ามาหาคุณ มีความรักความคิดถึงของใครบางคนส่งมาหาคุณ พลังงานแห่งลม คุณกำลังได้ดีลกับใครที่เป็นไฟ น้ำ และก็ดิน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เร็วๆนี้ Two of Pentacles ใครบางคนกำลังจะกลับมาหาคุณ หรือเรื่องราวเซอร์ไพรส์ไม่น่าเชื่อของความรัก คุณอาจจะได้เจอใครบางคนแล้ว และใครบางคนกำลังกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ มาติดต่อคุณ spark อีกครั้ง แต่พลังงานใหม่นะคะ นั่นหมายถึงว่าอะไรก่อนอันนี้มันอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจ หรือมีอะไรที่โฟกัสในเรื่องงานงาน หรือว่าความสำเร็จในชีวิต แต่ก็ถึงเวลาที่ใช่ก็จะได้กลับมานะคะ spark เริ่มต้นในความสัมพันธ์ Six of Swords หรือใครที่เข้ามาคุยกับคุณ แล้วรู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆ ใจเย็นๆคุยไปก่อนนะนะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวของระยะทางในการพิสูจน์กันเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องที่จะต้องเรียนรู้กันไปอย่างช้าๆนะคะ ใจเย็นๆ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอความรักที่แบบ ความรักแบบผู้ใหญ่ ความรักแบบไม่ใช่ความรักแบบเด็กๆ เล่น ๆ เลยนะคะ มองเห็นความรักแบบ long term relationship ระยะยาว คนไกล คนต่างชาติที่จะเข้ามา และเหมือนกับว่าคู่ของคุณจะทำให้คุณไปสู่ในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัว การ commitment เฉลิมฉลองเป็นไปตามประเพณีเลยทีเดียว นั่นหมายถึงคุณอาจจะได้แต่งงานกับผู้ที่เขาอยู่ต่างประเทศ คุณอาจจะได้ไปทำพิธีอยู่ต่างประเทศแบบนั้น หรือว่าได้มาทำพิธีที่ประเทศของตัวเองแบบนี้นะคะ The Hierophant ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณก็กำลังเติบโตเจริญรุ่งเรืองมาก ๆ เลย และนี่คือการตัดสินใจ say yes นะ ที่คุณจะได้ไม่โสดอีกต่อไป Ace of Cups เนื้อคู่กำลังมา ใครบางคนกำลังจะกลับมาหาคุณ Page of Pentacles เปิดใจเปิดทางให้คุณได้พบเจอพบรักกับ Soul Connection พลังงานความรักที่คุณถามหา สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอคำตอบค่ะ Wait รอนะ รอจังหวะชีวิตนิดนึงนะคะ Perfect Timing รอจังหวะชีวิตทุกคนมีจังหวะชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วเวลามันกำลังจะเกิดขึ้น มันจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่คุณไม่รู้ลืมเลยจริงๆ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ